สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกหนึ่งคลิปนะครับผม กับบรรยากาศตอนลงเขาช่องตะโกครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้รถหลั่งไหลกันกลับบ้านหลายบ่เนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้สังเกตว่ารถน่าจะหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ ช่องเขาตะโกครับผม เริ่มต่อคิวกันแล้ว เริ่มต่อคิวยาวกันแล้ว ผมสังเกตแต่เมื่อคืนแล้วครับผม รถเริ่มหลายแต่เมื่อคืนนะครับ เนี่ยก็เริ่มต่อแถวกันเป็นขบวนยาวยาวเหยียดแล้วครับผม ไปช้าๆ ครับผม บ่ต้องแซง ต่อคิวกันขึ้นเรื่อยๆ โอ้ รถเริ่มหลายนะครับ ต่อกันยาวๆ ต่อกันยาวๆ รถหลายเป็นพิเศษครับผมมื้อนี้ คนเขาเริ่มกลับบ้านกันไวนะครับ ปกติบ่กลับไวขนาดนี้นะ อันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่ วันที่ 24 เอง ย้านรถติดมั้ง ต่อคิวกันยาวเลย นี่ก็เป็นเนินสุดท้ายแล้วครับผม รถก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วครับผม ลงจากเขามาเรียบร้อยนะครับผม รถหลายครับผมมื้อนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ